ณโอกาสนี้ ชาว ครับ ขอผ้าขาวม้าห่อมือ ให้กับท่าน
ในขณะนี้ท่านวัน ได้เดินทาง มาหาพี่น้อง ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม รัฐมนตรีก็คือท่านพลเอก บางพื้นที่ น้ำท่วมจนถึงหลังคา
แล้วก็ของกันทรมนี่มีจุดอพยพอยู่สี่จุดสองร้อยสี่สิบครัวเรือนนะครับแล้วก็ที่ราศี
เนาะใช่ไหม ดีใจไหมนครราชสีมา ขอบคุณนะขอพิธีกร
ประมาณ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นายโดยเฉพาะกำลังพลจากนบสองห้า นปคห้าสามหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ยี่สิบสามทรัพยากรเครื่องไม้เครื่องมือที่ได้รับการสนับสนุนเข้ามา ลงมาที่บุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ลงมาที่ที่ศรีสะเกษทำให้มวลน้ำน้ำได้เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรประมาณ สามแสนเจ็ดพันเก้า ที่อยู่ติดริมมูลดังนั้นในห้าอำเภอกับรวมทั้งเทศบาลเมืองด้วย
หกตารางกิโลเมตรนะครับ เป็นพื้นที่ที่ต่อจากกับจังหวัดสุรินทร์นะครับอุบล
คองและทหารก็ต้องเอาไปให้ดีไหมแบบนี้ จังหวัดผม มันก็กำลังมาเด้อ ผมก็เช็คไปถามแม่น้ำชีแม่น้ำชีแก
ครับสักครู่ท่าน
โอ้ยก็มาปลูกลุยเนาะเนาะทำไงล่ะผล
เพราะว่าวัวควายคือทรัพย์สินของชาวบ้านที่จะต้องดูแล ก็จะมีเวชภัณฑ์เวชภัณฑ์ดูแลแล้วก็มาจากพื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็ สี่พันกว่าตัว
และรพสตบ้านหนองผึ้ง
สภาพหมู่บ้านตอนนี้ ตอนนี้คือหมู่บ้าน
ของข้างยังยังน้ำยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็จะไหลมาที่ศรีสะเกษนี้นะครับก็แต่ว่าเท่าที่รับฟังจากคำบรรยายแล้วก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่ทางศรีสะเกษ แต่ที่สำคัญคือรัฐบาลจะเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบจาก การเกษตรก็ดีในเรื่องบ้านบ้านเรือนก็ดีในเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนก็ดีทุกคนนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจะให้การสำรวจและ แก้ไขปัญหาด้วยการเยียวยาทุกบ้านทุกหลังคาเรือนที่ได้รับความนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องรับทราบนะครับว่า รัฐบาลจะให้ความ จะแก้ไขปัญหาผลกระทบนี้แล้วส่วน เขื่อนกั้นน้ำอะไรที่มันชำรุดทรุดโทรมนั้นผมก็ได้สั่งให้กรมโยธาได้วางแผนงาน ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งกรมชลประทานได้ดำเนินการทำแผน ทำแผนบริหารงบ น้ำ ยี่สิบ ปีนะครับโดยการวางระบบทั้งหมดในการที่จะปรับปรุงเพื่อเพื่อรองงบประมาณแล้วก็จะได้ทำไม่ให้น้ำท่วมต่อไปเลยครับ